เรากำลังจะไป
ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวชลบุรี
ไม่เราไปอควาเรียมก่อน
ไปอควาเรียมก่อนกูเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยทำไม
เราไปอควาเรียมก่อนค่อยไปหมูเด้ง
อควาเรียมก่อนชลบุรีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคชลบุรี
ทุกคนตอนนี้เราออกรถแล้วเรากำลังจะขึ้นไปพิพิธภัณฑ์ของมอบูก่อน แล้วก็ได้เข้าเช้าเป็น This is a big one. เรื่องแสง ทุกคนตอนนี้เราจอดอยู่ที่ปั๊มเรากำลัง
กำลังลองถ่ายแบบชัดๆอุ้ยสวยเนี่ย เอาเรื่องอุ้ยผมเหมือนลาพันเซลเลยสีทองอ่ะ มึงดูดู ก็โอเคมาทุกคน
เย้ เอ้ยมึงทำไม
โอ้ยใครวินวิน
พาราควรเปิดร้านทุกคนเมื่อกี้มันตัดมันกดผิด
ทำไมต้องอยู่ในรูด้วย
พาราควร
โอเคในรู
เปิด
อันนี้มันอะไร
พาราควรเป็นช่างแต่งหน้ามือฉมัง ทั้งติดขนตาทั้ง
แล้วก็อยู่ในรู
กรีดตาโคตร professional
ไม่ไม่ค่ะ ตรงนี้เหรอมุมนี้เหรอ ไอวินไม่เห็นเอาออกมาหน่อย หนึ่งสอง เฮ้ยสามยังฮัลโหล
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอ็ม เอ็ม
ปลูกอ้อย อ้อยเอาไว้ทำอะไรได้บ้างเอ่ย
เอาไว้ทำกระดาษ
เออทำน้ำตาลน้ำตาลและจริงๆนอกจากต้นอ้อยแล้วมีต้นอะไรอีกคะที่สามารถทำได้
ทำเป็นโต๊ะเอนชาน
เออตาลโตนดแล้วก็ต้นมะพร้าวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าต่างชาติเนอะเวลาที่มาทางแถบเอ่อจังหวัดสมุทรสงครามเป็นจังหวัดเล็กๆนะคะมีแค่สามอำเภอแต่ว่าเป็นจังหวัดที่ปลูกต้นมะพร้าวเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเอาน้ำเอ่อน้ำตาลที่ได้จากต้นมะพร้าวเนี่ย ใส่ไปในกาแฟให้ชาวต่างชาติชิมนะเพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขากินกาแฟเหมือนเรา
สนใจยังสนใจยัง
นี่พี่แดงถามนิดนึงกาแฟที่แพงที่สุดตอนนี้คือกาแฟอะไรเอ่ย ขี้ชะมดขี้ชะมดแก้วละห้าร้อยตอนนี้แพงกว่าขี้ชะมดแล้ว ขี้เพื่อนหนูเองไม่ไหวมั้งขี้อะไรขี้อะไร
อีหมูเด้ง
เออขี้ช้างขี้ช้างนี่นะคะกิโลละสามหมื่นบาท แพงนะทำไมถึงแพงรู้ไหมเพราะว่าเริ่มแรกเลยเนี่ยทำที่เอ่อปางช้างที่แม่แตงที่จังหวัดเชียงใหม่เขาจะนำช้างที่แข็งแรงจากนั้นเนี่ย
เปล่าเปล่ามาดามจือ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน
อควาเรียม
Yes เอ้ยนี่เราเจอมาดามจือ One look give me whiplash ตอนนี้เราอยู่ในอควาเรียมแล้ว
แล้วเราใส่หมวกเพราะเราแกรม
ห้องเราแต่งตัวเต็มสุดทุกคนรู้ไหมตอนลงจากบัสมาเหมือนไอโคนิว
ไม่ใช่แค่แต่งตัวเต็มนะแต่งหน้าก็เต็มด้วยแต่ละคน
มีคนเกย์กับลงมา
อันนี้ไงห้องเราอ่ะผมตรงน้อยมากวันเนี้ยไม่ถักเปียรอนผมก็แบบมีพร้อมที่หัว
อยู่บนโลกกลมๆบางครั้งฉันก็งงเห็นผู้คนสับสนและวกวนแล้วฉันเองก็เริ่มไม่แน่ใจจะอยู่ยังไง หากวันไหนมีภัยฉันจะพึ่งใครเหงาหัวใจฉันจะอ้อนใครหันมองไปฉันก็เจอเธออยู่แค่คนเดียวก็เลยอยากชวนเธอมารักกัน หากมีเธอดูแลหัวใจก็คงจะดีนะ ก็ฉันไม่ได้มีใครที่ไหนก็มีแค่เธอคนเดียวอยากจะทำอะไรก็มีคนคอยมาแลเลี้ยวไม่ต้องเหงาก็เดียวมีคนให้รักก็ดีกว่าไม่มีใครสักคน อยากจะรู้จริงๆว่ารักมันเป็นไงเห็นใครๆก็ล้วน
โอเครอรอ เค้กรอเค้ก แล้วนะเค้ก
งับงึมงับ
งึมงึมเงาง
งงับงับงึมเงาไง
งึมเงางึมเงาไง
งับไงงึมเงา
เงี้ยวงึมเงาไง
งับงับงึมเงาไง
งับงับงึมเงางึมไง
พอ
ขอโทษได้ไหมไม่งอนไม่งอนกันมันไม่งอน
มันงอนจริงมันเดินหนีไปแล้ว
มันงอนอ่ะ
กินมาสลิดแล้ว
กำลังหน้างอน
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
มีนีโม่ นีโม่กับดอลลี่ เฮ้ยดอลลี่ เขาถ่ายคลิป เขากดถ่ายคลิปเมื่อกี้
พิมพ์พิมพ์ไปพิมพ์ไปพิมพ์ไป เฮ้ยกระเบนกระเบน เฮ้ยเดี๋ยวเขาถ่ายกันเป็นอยู่เมื่อกี้ถ่ายกันเป็นอยู่
ไม่เป็นกระเบน
ถ่ายกันเป็นอยู่เมื่อกี้วิ่งปลาปลาปลา ปลา เขาเป็นปลาเก๋า
ใช่ปลาเก๋าใช่จบจบ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปที่จุดสุดท้าย
เออเย้
ตอนนี้กี่โมง
สิบโมงยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหก
ว่าสิบโมงสิบโมงครึ่งสิบโมง
สิบโมงครึ่ง
เราจะกลับไปขึ้นรถตอนสิบเอ็ดโมง อันนี้ก็เราจะไปตึกที่สุดท้ายกัน
เขาติดป้ายทำแผลแดง ฉลามวาฬ
เราออกด้านนี้นะเดินออกด้านนู้นนะคะ
นี่งอนอันนี้งอนอันนี้งอนงอนเอองอนเออ อันนี้งอนเอส
ทำไมถ่ายไม่มีเราอีก
ทุกคนเรากำลังจะกลับไปขึ้นบัส แล้วเราก็จะไปกินข้าวเราก็จะไปดูหมูเด้ง
เย่หมูเด้งมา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เราก็จะกำลังเดินไปขึ้นบัสแดดก็ แดดโคตรดีทุกคนแดดดี
ขึ้นมาคันเดินคนที่สี่
แดดดีแดด อะไรนี่ไง มีคนเก๊ก ใครที่เก๊กใครที่เก๊กผมเห็นผม
มีสายอ่ะ สายอ่ะ
ได้มาลองตกกันเองวิสัยไหนอ่ะ ของแรมาบู ไปกินข้าวเถอะ
เย่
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 Eat lunch
Eat
lunch
นี่มองเหยียด
Lunch
ต่อไปเราจะกินข้าวเที่ยง
สปาเกตตี้ไก่ ไก่
ตีก่อนไอ้คงจะกินก๋วยเตี๋ยวไก่
ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วกำลังจะเดินทางไปเขาเขียวกัน กลับไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็
แต่ว่าครั้งนี้รถเงียบมากเหมือน เข้าฌานกันหมดทุกคนเลย ทุกคนตอนนี้เราถึง
สวนสัตว์เปิดเขาเหลืองชมพู
เย่เขาชม
เขียวแสดแดงลุง
ถึงเรียบร้อยแล้ว ทุกคนกำลังรอเราอยู่เพราะเราลงมาช้าแล้วฉันลืมกระเป๋า
เย่ เพราะว่านี่หลับ
จริงหลับอร่อยมากคนเดียว
หมดแล้วไม่มีแล้ว
เรากำลังจะไปดูหมูเด้ง
มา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 หมูเด้ง
ไม่ใช่เรากำลังจะไปขึ้นรถรางกัน
มามามาหมูเด้ง
ถ้าห้องเรามีสี่สิบคนไม่รู้จะขึ้นพอไหม ใช่ไหม
ไอเนี่ยไอเหนือปังหมุนเออเดี๋ยวบอกต้นข้าวก่อน
ใช่ ใช่ ข้างล่างข้างล่าง
อ้าวไม่มีข้าวอย่าเพิ่งใจเย็นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ทุกคนเรากำลังจะนั่งรถรางไปไหนก็ไม่รู้งงมาก
ตอนนี้เราอยู่บนรถรางแล้วทุกคน กับภูมิในตอกในตอกสามล้านวิวสามล้านวิว อันนี้คือเสียงกรี๊ดของพีเมื่อกี้ เสียงกรี๊ดหมูเด้ง ฮัลโหล ฮัลโหล คนมันสวยอยากรูปจัง หน้ามันดูไม่รู้เรื่องตลอดเวลา หน้ามันเหมือนกูเริ่มแบบ กูไม่ได้ทำ ทำไม อุ้ยมันมันมันติดอะไรที่แขนด้วยอ่ะ มันเป็นแท็กประจำตัวป่ะจะได้รู้ตัวไหนชื่ออะไร ไม่เนี่ยตัวตัวนี้มีสองอันเลยอ่ะ
มันดำน้ำอยู่ มันนอนอยู่ปะ มันนอนอยู่ แล้วมันหาปลากินอยู่หรือเปล่า นั่นไงอันอันเป็นก้อนๆเออ ทุกคนนี่หมูตุ๋น หมูตุ๋น เห็นป้ายไหมนั่นหมูตุ๋นนี่ก็หมูตุ๋น ตุ๋น
แค่ถ่ายให้หน่อยได้ไหม ขอฝากด้วยละกัน
นี่ไงหมูเด้ง
อุ้ยเห็นแล้วว่าคือหมูเด้งกับตัวเนี้ย
ใช่
ตัวเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ
นี่ไงหมูเด้ง
นี่อันตัวเนี้ยตัวเนี้ย
อันนี้อันเนี้ย
อันเนี้ยอันเนี้ยมันคือ
โอ้ยพอแล้ว
อ้าวอันนี้ นี่ไงตัวนี้
เด้งมาแล้ว
ตัวนี้ตัวตัวนี้มันจะเป็นในกล้องเขา
หมูเด้งกับแม่โจนะ ทุกคนหมูหวาน
ไม่น่ากินมากอ่ะ
หมูหวานหน้าตาเหมือนขาหมู หมูหวาน
นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่
หมูหวานหมูหวาน
นอนอยู่นอนอยู่ ได้เลย
หมูหวาน Moonwalk moonwalk ชิวกาดเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกัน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 
เดินชิลมากอ่ะ
ทำดีๆทำดีๆใคร
ไม่ทำอะไร
sexual ทำดีๆ ไม่อายคนเลย
สุพรสุพร
ว่ามีใครเคยเห็น meerkat ไหม Meerkat
น่าจะมีแต่ว่าไม่น่าใช่แบบที่เรา
ดูดิ มีนมด้วยอ่ะ เล็บยาวนะ ตัดเล็บบ้าง ตัดเล็บบ้างนะ เล็บก็ยาว ดูเล็บเป็นสีสั้นจู่ๆ
วันนี้มี coffee
ทาเล็บสีดำด้วยใช่ไหม อยากทาเหมือนกัน เออตัวแกเท่าฝ่ามือเลย ถ้าเกิดเราทาเล็บแบบมันใช่ปะแล้วก็จะเล็บยาวแล้วเนี่ย
ดามึงเป็นไรอ่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นกระโดดกระโดดกระโดด
นู่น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  ดึง ดึง
ตัวนั้นดูมีความสุขกับชีวิตมากเลยอะ
ชี้ชีวิตรอดผลอ่ะนั่งนิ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 ่งเหนื่อยเหนื่อย อันนี้พิษฝูนู่นนู่นนู่นตัวอะไรอ่ะ โคล่าเหรอ อ๋อตัวเหมือนกัน ไม่ใช่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวเหมือนตัวนี้ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดปลา ประมาณ ครึ่งชั่วโมง เรากลับจากที่ดูหมูเด้งแล้ว หมูเด้งนอน ทุกคนตอนนี้เราอยู่ อ่างศิลา เพราะว่าตอนแรกเราจะไปตลาดปลาแต่ว่า
แต่ว่ามันปี
ตลาดปลาติดปิดวันอังคาร
ใช่วันนี้วันอังคาร
เราก็เลยอยู่อ่างศิลาเขาบอกว่าให้เรามาซื้อโค้กมีทั้งโค้ก
มีข้าวหลามมีข้าวหลามช็อตได้ยินอยู่
กลมแล้วก็โค้กสี่เหลี่ยม
ตอนนี้เราเพิ่งตื่นทุกคนเลย
เราไม่เข้าใจว่าเราจะซื้อโค้กสี่เหลี่ยมไปทำอะไรกัน ทุกคนดู เย้
โล
ไปถ่ายรูปกันดีกว่า
ไม่มีหวี
วันนี้โคตรเช้า ทุกคนมีพระจันทร์ตรงนู้นด้วย เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่ออ่างศิลา เรามาตลาดปลาอีกที่หนึ่ง
Yes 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 yes
โอเค
ทุกคนตอนนี้เรากลับขึ้นรถแล้วตอนนี้ กดนาฬิกาให้หน่อย บ่ายสามโมงยี่สิบเจ็ดเรากำลังจะกลับกรุงเทพ
ได้
จากอ่างศิลา
สิ่งที่เราได้มาจากชลบุรีรอบนี้คือ
ให้ถ่ายให้ถ่าย ของยิ่งใหญ่
คนละแก้วด้วย ยังไงล่ะโคตรเก่ง
ของผ่านจากชลบุรี
ไม่ใช่อาหารอะไรทั้งสิ้น
ไม่ใช่อะไรเลยทั้งสิ้น
ขอบคุณขอบคุณ
นะคะประจำครบแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะตลาดอ่างศิลาได้อะไรมาทานบ้างเอ่ย
ขอบคุณ
ข้าวหลามเป็นช็อตใช่ไหม
ขอบคุณ ขอบคุณ
คือว่า ตลาดปลาเนี่ย
แล้วที่เรากินอยู่ก็คือ
เทศกาลด้วยเขาปิดยาว
ขนมแจกของว่าง
ใช่
หลังจากกลับจาก
เดี๋ยวจะมีรบกวนเอ่อ
เขาเขียว
ใช่
น้องๆทำจะมีใบประเมินกับใบ
คิดว่าทำไม
นูกัสจากเบส
นี่ของฝากชลบุรี
เป็นใบงานของอาจารย์นะคะ
ของฝาก
แต่เราไม่ได้ไปฝากนะ เราได้ของฝาก
ใช่
แต่เราอยู่ชลบุรี
ถ้าเราซื้อของวุ้นมาอย่างเดียว
เรามีแต่
คนไหน
เก่งมาก ฟิน ชลบุรี ชลบุรีแล้วขอบคุณทริปนี้ คิตตี้คิตตี้เมโลดี้มาก
ขอบคุณขอบคุณ
ที่จริงอะเราไปหาซื้อพวกของ
ที่ระลึก
เออ แต่กูได้ระทึกแทนราคาระทึกขวัญ
ใช่แล้วก็มีแต่ของวุ้นก็เลยซื้อมาแต่
มีแต่โค้กอะ
มันไม่มีร้านขายอะไรด้วยก็เลยไม่ได้ไปเดินดู
จริง ๆ ถ้าระลึกจริง ๆ น่าจะโค้กแต่ว่า เอ้ยไม่ใช่ครก แต่น่าจะระทึกเกิน
ไม่ระทึกจริงแบกไปได้
ไม่น่าระลึกอะน่าจะระทึก
อาจารย์น้องนะคะอาจารย์น้องฝากมานะคะใบงานนะ
แม่แม่น่าแม่จะงงว่าซื้อมาทำไม
แล้วสยองขวัญอะเราก็เลยได้
แล้วก็จะมีใบประเมิน
ขอบคุณ
นะคะเป็นสองแบบเลยนะคะเดี๋ยวให้เอ่อเดี๋ยวพี่นายก็จะให้สแกนนะคะ
ทุกคนโลกเรากลายเป็นดิสโกเทคไปแล้วเรียบร้อย ชิลหรือเปล่า ก็ชิลอยู่ ทุกคนตอนนี้เรากลับถึง แม็กวาลูโดยสวัสดิภาพ แย่ จบแล้วทัศนศึกษาม ห้า Yes.